สวัสดีครับยามเย็น <laughs> ฟ้าหลังฝนครับผมอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นครับวันนี้เราก็ เอาเดินทางกันครับ เดินทางกลับบ้านครับ <coughs> ดูถนนหนทางครับโอ้โห เปียกแฉะเปียกแฉะเลยครับ ฝนกำลังหยุดไปครับ อ๋อนะครับ ตรงหน้าเรานั่นก็เป็นอ่า ฟูจิเมือง จาริว่า <laughs> เออ เอาแม่สอดนั่นเองครับ ไปไปไปโอ้โห ไม่เดินทางมาหลายวันนะหยุดยั้งไปหลายวันแล้วครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้วิ่งครับ งานน้อย ปล่อยให้ลูกน้อง วิ่งไปก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยตามมาทีหลังครับ โอ้โห บรรยากาศแล้วโอ้โหดูเมฆครับเมฆครับอืม เมฆลอยเฉียดฟ้านะครับ หนทางตอนนี้ก็ ซ่อมครับซ่อมเยอะครับตอนนี้ บางที่ก็เสร็จแล้วบางที่ก็ยังไม่เสร็จครับ ก็เดือนนี้เดือนสิงหาแล้วครับ จะเข้าสู่ปลายฝนแล้วครับ เราจะได้เราจะได้มีงานเยอะครับจะได้ทำงานครับ ปลายฝนต้นหนาว โอ้โห ครับรถลงมาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ จังหวะนี้โอ้โหปุดเต้าสามเสือ เย็นๆอย่างนี้ก็ ขาล่องลงมาก็มีรถพอสมควรครับ ใส่ไม้ยูคามาครับกลับเย็นๆอย่างนี้ ฝนตกครับเลยไม่ได้ถ่ายแล้วโอ้โหฝนตกไม่หยุดยั้งเลย อันนี้ก็เพิ่งจะเบาได้ครับ ครับกำลังเบา แต่ก็เป็นไงถนนหนทางก็ เรียบปิ๊บ เรียบนะครับข้างหน้าก็ทำใหม่นะครับ โอ้ไฟลายทางก็ติดแล้วเป็นไงไฟลายทางยามเย็นยามเย็น ยังไม่มืดครับแค่ยามเย็นนี่เฉยครับ ฝนก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่ครับ โอ้โห นี่ตรงนี้ทางใหม่ครับอ๋อเสร็จแล้วนะครับ ที่ลงมาตีนต่างนี่เสร็จแล้วครับ ก็สบายครับ เรียบปิ๊บ รถค่อนข้างน้อยนะครับรถตกค้างอยู่ ชายแดนเยอะครับ ผมเห็นออกข่าวอยู่ครับ ตอนนี้ก็ฝั่งอนุก็เข้มงวดเรื่องสินค้า สินค้าแบบต้องตรงตรงถูกเป๊ะๆถ้าไม่ตรงเป๊ะๆก็ข้ามไม่ได้ข้ามยากครับ เพิ่งดูข่าวเหมือนกันครับข่าวออกอยู่ว่า พม่า พอเขา สินค้าที่ข้ามไปนี่เขาจะตรวจ เข้มงวดนะครับ เพิ่มความเข้มข้น ก็เลยสินค้าก็เลยไปแบบไปอื่นๆหน่อยยากหน่อยครับ โอ้รถจอดหน้าด่านนี่ประมาณ เขาว่าเป็นพันคันแล้วนะครับ รถตู้ครับแหลมฉบังครับมันกำลัง อืดๆครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่บางทีแบบรถบ้านเราเข็นมาเงี้ยครับขนมา โอ้ยกล้อยกล้อโอ้โห ยังไงครับ รถขุดถนนจะคว่ำ <laughs> รถกัดถนนสุดนะน่าจะสุดครับเมื่อกี้นี้เห็นยกล้ออยู่ครับ เอาแม่โคเอาแม่โคตู้ตู้อยู่ เอาใจช่วยทุกอาชีพครับโอ้โหตอนนี้แบบ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ครับแย่มากครับไม่ใช่แย่ธรรมดาครับ ครับตู้บางคันก็ได้ลงแล้วก็ได้กลับแล้วก็ดีครับ ตู้บางคันไม่ลงไม่ได้กลับโอ้โห ผมเห็นเขาสัมภาษณ์กันอ๋ออยู่กันเป็นอาทิตย์ อย่างว่าครับ ต่างที่ต่างถิ่นครับต่างบ้านก็อยู่ลำบากครับ ถ้าคนแบบพื้นที่ก็ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ตู้ลงเสร็จแล้วกลับแล้ว แบบสินค้าบางอย่างเขาแค่อาศัยประเทศเราแค่ผ่าน ผ่านเข้าไปเฉยนะครับพวกเป็นพวกตู้เทรลเลอร์อะไรเงี้ยครับ ส่วนมากไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าบ้านเราครับ เขาใช้บ้านเราแค่ผ่านเฉยๆครับ เอาตู้มาแล้วก็เป็นตู้ของประเทศอื่นประเทศนอกส่งประเทศนอกอย่างเงี้ยครับ จีนส่งพม่าอะไรเงี้ยครับมันก็เราก็ไปเราแค่ ไปเข็นมาไอ้ บรรทุกมา ไปส่งพม่าแค่นั้นนะครับแค่ผ่านประเทศเรา ตู้ก็ไม่ได้เปิดประเทศเราครับ ไปเปิดประเทศเขา แค่ผ่านอย่างเดียวครับแค่ผ่านอย่างเดียวเราไม่รู้หรอกว่าในตู้เป็นอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ เขาก็รู้กันเราแค่เป็น ที่ผ่าน แล้วก็บรรทุกให้เขาไป รถขาลงมาก็น้อยครับ น้อยดูดิ รถตู้ส่วนมากเขายังไม่ได้ลงอยู่หน้าสะพานกันเต็มเลยอะ โอ้ตอนนี้ดอยลวก เฮ้ยเปิดไฟกันอ่า แจ่มกันมันเนส วันนี้วันเสาร์ครับรถล่องลงมาน้อยครับต้องเป็นวันอาทิตย์ถึงจะเยอะครับ วันอาทิตย์โรงงานจะเปิดครับวันจันทร์โรงงานเปิด มันก็จะ เยอะหน่อย อันนี้เหมือนรถคนรู้จักเลยครับ ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะ ว้ายขาวขาว ไอ้ขาว <laughs> อ๋อใส่ขิงอย่างเดียวเลยอะ โอ้อย่างลั่นนะพ่อ เสียขาวเสียขาวครับ <laughs> เออใส่ขิงอะสบายเลยอะ รถขิงรถขิง เขาชอบขิงผมจังแล้วเขาเป็นรถขิงไง <laughs> ผมไม่ใส่หรอกครับผมไม่ได้ขิง ผมวิ่งเฉยๆ อ๋อ ออกแต่วันแล้วครับขิง โอ้โหทาง เงียบมากครับดูรถเลยครับไม่มีแทบจะไม่ค่อยมีสวนกันเลยครับ แซงก็ไม่มี เลยดอยลวกครับตอนนี้ดอยลวกอย่างเงียบ โอ้ปีก่อนๆนู้นครับ โอ้โห รถอย่างเยอะครับ ปีนี้คลิปน้อย เฮ้ยไม่ได้คลิปน้อยปีนี้รถน้อยครับ อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ตึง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 อ๋อ แล้วตู้ก็ไม่ค่อยมีลงครับ อ๋อดันดอยลวกชิวๆครับโอ้ยโดนรถแซงแล้ว รถซ้ายมารถซ้ายมา อ๋อ โอ้โห เขาใส่ของเบา <laughs> เราเต็มพิกัด เอารถตู้ไปแล้ว อ๋อไม่ได้เป็นไรจอดเฉยๆโอ้ยาง ยางหน้ารั่วครับ ศาลเจ้าพ่อดอยลวกครับผม อืมเราจะถึงช่องแคบกันแล้ว เอารถรอรถรอ <laughs> รถรอรถรอ มีแต่รถบ้านครับรถบรรทุกไม่ค่อยมีแล้ว นิ่งมากเลยครับตอนเนี้ย โอ้มีรถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วตู้มาแล้ว จังหวะจังหวะนี้ว่าไงโอ้แซงมาแล้วโอ้โหคอนเทนเนอร์ครับโอ้ โอ้ต้มแปดสิบ เออรถเป็นไรอ่ะ รถน่าจะ น่าจะเสีย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับมาฝากกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ